นะครับคือแบบว่าคือเล่นจนเราได้ mindset อะไรหลายๆอย่างนะครับคือเราไม่ต้องไปสนใจหรอกนะครับใครมันจะเลเวลไหนก็ช่างมันนะครับถ้าไม่ได้มาช่วยเราหรือไม่ได้มีความสัมพันธ์กับเราหรือว่าไม่ได้เข้ามาเล่นกับเรามาคุกคีกับเราเราก็ไม่ต้องสนใจคือมันเป็นอย่างนี้ทุกคน คือหลายๆคนเนี่ยบางทีเข้ามาเนี่ย สังเกตเลยนะวันที่มีบิ๊กแมตช์อย่างเงี้ยบางคนจะมีบิ๊กแมตช์นะจะเข้ามาส่งของขวัญให้เราก่อน ร้อยวันพันปีไม่เคยเข้ามาส่งขอบคุณพี่บอยครับไม่เคยเข้ามาส่งแต่ถึงวันที่จะแข่งเนี่ยมาแล้วมาถึงโยนสิงโตตุ้มตัวหนึ่งแล้วก็ไปบอกวันนี้มีบิ๊กแมตช์นึกออกไหม คือ คือเราเล่นตรงเนี้ยจนจนเราเรารู้หมดทุกอย่างแล้วนะครับแล้วทีเนี้ยพอถึงวันที่ผม พี เค เนี่ยผมผมดูว่า
Potion thank you.
ผมดูเลยว่าใครที่มาช่วยผมบ้าง อ่าผมถามหลังบ้านเลยว่าใครที่มาส่งของขวัญให้ผมบ้างเราดูแล้วเราก็จำเอาไว้ thank you Mitsuyo แล้วก็จำเอาไว้นะครับแล้วเราก็รู้ว่าอ๋อนี่คนที่เราไม่เคยไปเล่นกับเขาเลยนะครับแต่เขามาส่งของขวัญให้เราไอคนที่เราไปเล่นกับเขาไป support เขาเนี่ยแม่งไม่มีใครมาเลยทุกคนมาเหมือนกัน นะครับมาส่งน้อยนึง มาส่งนิดนึงแต่เวลาเราไปช่วยเขานะเราไปช่วยทีเป็นเป็นแบบล้านคะแนนสองล้านคะแนนนะ แต่เวลาเขามาช่วยเราก็แค่แสนคะแนน แสนกว่าคะแนนแค่นั้นเองทุกคนนะครับ คือเราเราไม่ได้ต้องการอยากได้กลับนะครับแต่ว่า
Easy Station สวัสดีครับ
มันมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของใจใช่ไหมเราจะคบกับใครเราจะคบกับคนที่มันใจแลกใจถูกป่ะถ้าเราให้ไปสิบเราได้กลับมาหนึ่งเราจะไปคบกับมันทำมะเขืออะไรอะถูกป่ะล่ะเออเราต้องคบกับคนที่ใจแลกใจให้ไปสิบก็ต้องได้สิบถูกไหม
ฮัลโหล ซี โอ
ให้ไปสิบได้กลับมาหนึ่งเอ้ยไปคบทำไมเออเปลืองเวลาชีวิตอืม
Hi สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ thank you ครับ ทุกวันนี้
ขอบคุณมากครับ
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็เลยนะครับพูดคุยอยู่กับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ในด้อมแค่นั้นเองคุยกับแฟนคลับ แค่นี้ดีที่สุดแล้วนะครับไม่ไม่ค่อยอยากจะไปอะไรมากมายข้างนอกแล้วคือเล่น TikTok เนี่ยหมดเงินไปร้อยกว่าล้านนะครับเงินสดๆเนี่ยหมดไปร้อยกว่าล้านนะครับได้รู้ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับอ่าได้รู้ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับสรุปแล้วนะครับ เล่นกับคนที่เขาดีกับเราที่สุดนะครับคนที่เขามาช่วยเราคนที่เขามา support เราโดยที่เขาไม่ได้ต้องการอะไรจากเรามีหลายคน เอฟ ซี ในด้อมอย่างเงี้ยไม่ได้มีเหรียญแต่ว่าก็มาเข้ามาคุยพูดคุยกับเราอยู่กับเราทุกวันอย่างนั้นนะดีที่สุด เราให้ความสำคัญกับคนที่ให้ความสำคัญกับเราดีกว่านะครับคือต้องบอกว่าบางทีผมไปเล่นกับ TikTok มาหลายยูทนะครับจนเราได้รู้อะไรมาได้หลายอย่างนะครับทุกวันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้สนใจนะครับ สนใจกับพวกของเราดีกว่าสนใจกับด้อมของเราดีกว่านะครับ
เข้าใจ
พี่ๆเพื่อนๆที่อยู่กับเราทุกวันที่มาคอยช่วยเราอย่างนี้ดีกว่า คนที่มา support เราแต่ละคนเนี่ยเราเห็นเราก็จำเนี่ยสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีครับนะอย่างเงี้ยเราเล่นอยู่กับพี่น้องเราอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยดีกว่า สนุกนะครับ ไม่อยากไม่อยาก
วิน ทุกคนสวัสดีครับ
ไม่อยากจะต้องไปเล่นกับพวกแบบเมืองนอกอ่ะนะครับ คือเล่นแลกกันไปแลกกันมามันเหนื่อยทุกคน
Hi
นะครับ มันเหนื่อย
Bronyo Bronyo Hi
มันเหนื่อย <coughs> เราเล่นเราเล่นมาเยอะแล้วเราก็ได้เห็นอะไรมาเยอะแล้วนะเราก็เลยรู้ว่ามัน อืม ทุกคนเชื่อผมดิอืม
ทุกคนสู้ๆนะ
คุณเล่นแบบพี่เคนทาโร่อ่ะถูกต้องที่สุด ผมบอกให้ เล่นแบบพี่เคนทาโร่เนี่ยคือดีที่สุด พี่เคนทาโร่เนี่ยเล่น support น้องพลอยนะแล้ว support อยู่กับน้องพลอยเนี่ยอันเนี้ยถูกต้องที่สุดเลย ถูกต้องแบบร้อยเปอร์เซ็นเลยคือเขาเล่นแบบเขามีเป้าหมายเขาให้กับคนที่เขารักเขาชื่นชอบ ขอบคุณมิสุโยะครับ แต่อย่างผมเนี่ยผมไปเล่นมั่ว พอไปเล่นมั่วแล้วเนี่ยมันมันมีเท่าไหร่ก็ไม่พอทุกคนรู้ไหมไปเล่นมั่ว ไปเล่นกับต่างชาติไปเล่นกับอะไรมั่วซั่วไปหมดเลยเละเทะไปหมด แต่เราก็ได้รู้ได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างถึงใจของคนว่าเฮ้ยเราไป support ต่างชาติแล้วเราไปเจอคนแบบไหนประเภทไหนบ้างเราได้เห็นมาหมด
ผม ดู ผมทุกคนสวัสดีครับ
Thank you มิสุโยะอาริงาโตมิสุโยะขอบคุณมาก thank you
ขอบคุณสั่ง
อืม
สิบเอ็ดคนอีหยังวะ
คือเมืองนอกที่เราไปเล่นน่ะแม่งมิตรทั้งนั้นน่ะมิจฉาชีพทั้งนั้น
สิบเอ็ดครับ
อืม มีคนที่ดีๆกับเราก็มีไม่กี่คนนะครับ คนที่ดีกับเรามีเราก็เห็นอาทูเนี้ยดีอาทูโร่เนี่ย my friend อันเนี้ยดี อันเนี้ยถึงคราวที่เราแข่งเขาเข้ามาช่วยเราเขาพี่น้องครับ ถึงคราวที่เราแข่งนะเขาเข้ามาช่วยเรา ผมเคยไปช่วยเขาสอง
วีดีเทนสวัสดีครับ
M นะ เขามาโยนกลับให้ผมห้า M นะผมจำเลยว่าเอ้ยคนนี้นะ
eleven Rose.
ถึงคราวเราเราก็จะไปช่วยเขา แต่หลายๆคนที่เราเคยไป support เยอะๆนะถึงคราวที่เราแข่งนะ ไม่มา มาแต่ก็นิดๆหน่อยๆทุกคนนึกออกไหมเราไม่ได้แข่งทั้งวันถูกไหมเราไม่ได้เล่น เราไม่ได้เล่นสายนี้เป็นอาชีพนะครับ เราไม่ได้แบบว่าโอ้โหกูแม่งต้อง พี เค ทั้งวันเล่น พี เค ทั้งวัน เราไม่ได้ยึดสายนี้เป็นอาชีพของเรา เราเล่น TikTok เพื่อพูดคุยกับพี่น้องเพื่อนฝูงอ่าขายของนะครับเล่นขายของเล่นทำประกอบอาชีพของตัวเอง ไม่ได้เล่นเฉพาะ พี เค เพื่อจะมุ่งแต่แบบว่า พี เค อย่างเดียวไม่ใช่ เราไม่ได้เล่นแบบนี้เป็นอาชีพนะครับ แต่ว่านานๆเราไปเล่น พี เค อย่างแมตช์ระดับโลกเนี้ยโอ้โหมันนานๆทีปีครั้งเดียวเนี้ยคิดดูคนที่เราไป support ยังไม่มาช่วยเราเลยทุกคนเออนี่แหละเราก็เลยได้เห็นอะไรเยอะแยะ แล้วผมก็พูดไว้แล้วว่า รายได้จากของขวัญของผมที่ได้มาทั้งหมดนะครับ ผมจะไม่เอามาใช้นะครับ เป็นการส่วนตัวของผมนะครับทุกบาทที่ผมได้จากของขวัญมานะ
ดีดีจีสวัสดีครับ
ผมเอาไว้ support นะครับเอาไว้ช่วยเหลือ
ยูทูบสวัสดีครับ
คนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับอย่างเช่นมีน้ำท่วมอย่างเงี้ยนะครับหรือไปช่วยเคสต่างๆหรือเข้าตามบ้านคนคนป่วยคนอะไรเงี้ยเนี่ยผมเอาเงินพวกนี้ไปเป็นเงินกองกลางหมดสวัสดีพี่มาดามเลดี้ด้วยครับผมเอาเงินพวกนี้ไปเป็นเงินกองกลางหมดแล้วไม่เคยกดมาใช้นะครับไม่เคยเอาเงินตรงนี้มาใช้เลย ผมได้จากตรงนี้มานะ ผมคืนให้คนอื่นหมดเลยไปช่วยคนที่เขาลำบากเนี่ยบางทีคนที่เขานอนข้างทางเนี่ยไม่มีตังค์จะกินข้าวเนี่ยแล้วก็เอาเงินตรงนี้ช่วยเขาอ่าอย่างมีเคสน้ำท่วมอะไรเราก็เอาเงินตรงนี้ไปช่วยเขานะครับ เพราะถ้าเราทำแบบนี้นะครับคนที่ได้อานิสงส์ก็คือพี่ๆผู้ใหญ่ที่เขามา support เราเขามาช่วยเราเขา support เราเราเอาเงินที่เขาได้มาเนี่ยไปช่วยคนอีกทีหนึ่งแล้วไม่ได้เอามาใช้ตัวเองนะเราไม่ได้ได้เงินมาเอาไปช้อปปิ้งไปซื้อเสื้อแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้ผมไม่ทำผมไม่ทำแบบนั้นแน่นอนเพราะผมหาเงินได้นะครับผมเอาเงินตรงนี้ที่ได้มาเนี่ยไปต่อประโยชน์นะครับช่วยคนนู้นช่วยคนนี้ช่วยน้ำท่วมนี่ผมหมดไปตั้งสองล้านสามล้านนะแต่ก็ไม่ใช่เงินผมคนเดียวนะครับก็เป็นเงินจากพี่ๆใน TikTok นี่แหละที่ให้กันมานะเราก็ไปช่วยน้ำท่วมบ้าง
สวัสดีครับ ปี
ช่วยช่วยเวลามีสถานการณ์ต่างๆ
โรนิโอ โรนิโอสวัสดีครับ
อย่างตอนเนี้ยอย่างตอนเนี้ยได้มาก็ไม่เคยถอนนะก็เก็บเอาไว้นะเก็บเอาไว้หมดนะครับไม่ไม่เคยถอนเลยนะให้ดูเนี่ย
สวัสดีครับทุกคน มน แมมสวัสดีครับ
นะอย่างเงี้ยเล่น TikTok มาเล่น TikTok มาอ่าเดือนนี้เดือนนี้ได้มานี่อ่ะเดือนนี้ได้มาแปดแสน ก็ไม่เคยถอนนะครับเนี่ย เนี่ยจะถอนเข้าอีกทีนึงก็ต่อเมื่อเข้าบัญชีกองกลางผมจะมีบัญชีแยกไว้เลยว่าบัญชีที่ผม ได้เงินมาจากของขวัญใน TikTok นะผมจะไม่เอาเข้าบัญชีผมนะผมจะเอาเข้าไปบัญชีอีกบัญชีหนึ่งแล้วก็เอาเงินนะทิ้งไว้ตรงนั้นเลยแล้วเวลามีเคสต่างๆที่เราจะต้องไปช่วยเหลือเงี้ยคนทักมาเงี้ยผู้ป่วยคนนู้นป่วยคนนี้ใครทักมาขอความช่วยเหลือเราเงี้ยเราก็เอาเงินตรงนี้แหละไป
อ๋อ ทำไมครับ
support นะครับไป support อ่าเวลามีเคสต่างๆหรือมีแบบ
Hi โจ
อุทกภัยนะครับน้ำท่วมหรือมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาตรงนี้ไปช่วยนะครับแต่ถามว่าปัจจุบันเนี้ยคนก็ทักมาขอความช่วยเหลือเยอะนะ แต่ว่าการที่เราจะไปช่วยแต่ละคนเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีเพราะว่ามิจฉาชีพมันเยอะทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะมากทุกคนนะครับ เราต้องดูและพิจารณาให้ดีแล้วก็ลงไปดูไปช่วยด้วยตัวเองเราต้องลงพื้นที่เองครับเพราะว่าตราบใดถ้าเราไม่ลงพื้นที่เองนะ
Hi
ผมไม่กล้าผมไม่กล้าเพราะว่า
เนี่ยลับ
เพราะว่ามันทุกวันนี้โจรเยอะนะครับบางทีบางทีแค่เราอ่าพูดคุยกันทางโทรศัพท์หรือการส่งรูปมาทางโทรศัพท์เนี้ยเราไม่กล้าไม่กล้า
Hi
support เพราะว่าเกิดเราช่วยไปปุ๊บเนี่ยเงินมันไม่ถึงหรือว่ามันอาจจะเป็น มิจฉาชีพอ่ะมันเจอเยอะนะครับเข้าใจไหมมันเจอเยอะมันต้องไปลงพื้นที่จริงหรือไปแบบไปชุมชนจริงหรือไปสถานที่จริงเราถึงจะเอาเงินตรงนี้ช่วยเขา อืมปลอดภัยนะครับ